สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Checkin-HuaHin จะพาไปรีวิวบ้านปราณเลิฟ ใครจะมาปราณบุรีต้องจัดแล้วนะ เป็นบ้านติดทะเลปากน้ำปราณ เดินข้ามถนนไม่กี่ก้าวก็ถึงทะเล บ้านพักสวยบรรยากาศดีมีสระส่วนตัว หลังใหญ่ขนาด ห้า ห้องนอน นอนสบาย ครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะสำหรับราคาที่พักนะคะ ราคาวันธรรมดาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ พักได้ สิบสอง ท่าน มีที่นอนครบทุกท่าน เด็กเล็กอายุไม่เกิน เจ็ด ขวบฟรีอีก สอง ท่านนอนกับผู้ใหญ่ พักได้แม็กซ์สุด สิบห้า ท่าน บ้านพักไม่รับสัตว์เลี้ยงนะ บ้านพักสวยหลังนี้มี ห้า ห้องนอน สอง ชั้น และมี ห้า ห้องน้ำ มี สาม อ่างอาบน้ำค่ะ เข้ามาก็จะเจอโซนห้องรับแขกค่ะ สามารถนั่งร้องคาราโอเกะเล่นมือถือชิลๆ ดู Netflix ก็ได้นะ โซนถัดมาจะเป็นโซนทานข้าวค่ะ แล้วก็มีห้องครัวสำหรับทำอาหาร มีอุปกรณ์ครัวครบครันทำอาหารได้ ที่นี่เขามีเตาปิ้งย่าง มีถังน้ำแข็ง เครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลยค่ะ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ มีสุขภัณฑ์จัดให้ครบครันเลย
ชั้นล่างนี้จะมีสองห้องนอนนะคะ ตามมาดูห้องที่หนึ่งกันเร็ว
ห้องนี้จะเป็นเตียง หก ฟุตค่ะ สามารถนอนได้สองท่าน แล้วก็มีระเบียง มีประตูกระจกสามารถเปิดทะลุและลงสระว่ายน้ำได้เลย ที่นี่ฟรีห่วงยางแฟนซีด้วยนะ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ เขามีเตียงสองชั้น ตกแต่งน่ารักอบอุ่นมากๆเลยค่ะ บ้านนี้จัดอย่างเป็นระบบระเบียบน่าพักสุดๆ ก็ขอพามาดูชั้นสองกันต่อ จะมีอีกสามห้องนอนค่ะ ระหว่างทางเดินบันไดก็จะมีกระจกค่ะ สามารถมองชมวิวได้สวยๆเลย พอเดินขึ้นมาทางขวาก็จะเป็นห้องนอนที่สามค่ะ มีเตียงหกฟุตหนึ่งเตียง สามารถนอนได้สองท่าน พร้อมห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ใหญ่มากๆ พอเดินออกมาจากห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สี่ค่ะ ห้องนอนขนาดใหญ่ มีห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ สามารถนอนได้สี่ท่าน
เป็นห้องที่ตกแต่งอบอุ่น แล้วก็จะเป็นโซนระเบียง
มีระเบียงขนาดใหญ่ มีโต๊ะนั่งชิลสำหรับนั่งชมวิวทะเลสวยๆด้วยนะคะ แสงสวยดีเว่อร์ๆเลยค่ะที่นี่ บ้านพักตั้งอยู่ทำเลที่เงียบสงบค่ะ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้สะอาดสะอ้าน เดินข้ามถนนเป็นทะเล ห้องนี้เป็นห้องนอน master ค่ะ มีโซฟานุ่มๆ แล้วก็มีเตียงหกฟุต นอนได้สองท่านค่ะ ห้องนี้เขามีระเบียงสำหรับชมวิวทะเลด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ มีอ่างอาบน้ำให้ ใครที่กำลังหาบ้านพักสวยๆ ติดหาด รีบจองกันมาเลยนะคะ ก่อนบ้านพักเต็ม วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ